เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี มุ่งสามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับดึกๆแบบนี้แต่ว่าเนื้อหาคงเข้มข้นเหมือนเดิมพี่น้อง ขอให้กำลังใจเช่นเคยนะครับกับพี่น้องคนไทยที่ร่วมกันต่อสู้ ร่วมกันเรียกร้องการปฏิรูปประเทศในครั้งนี้นะครับถือเป็นจิตใจอันเข้มแข็งทีเดียวครับพี่น้องต้องขอชื่นชมและเป็นกำลังใจครับ เมื่อกี้ฟังท่านอาจารย์จรัสพูดไปก็เห็นได้ชัดนะครับว่าตอนนี้มวลมหาประชาชนกปปสเราเดินหน้าปฏิรูปประเทศกันอย่างเต็มที่ ต่างกับรัฐบาลครับ ที่นับวันก็จะถอยหลังลงคลองทุกวัน ยิ่งอยู่ไปประเทศยิ่งพังใช่ไหมพี่น้อง ยิ่งคุณยิ่งลักษณ์พยายามรักษาการแต่ผมไม่อยากใช้คำว่ารักษาการครับ ที่อยู่ไปเนี่ยมันเรียกว่ารักษาอำนาจให้ตัวเองใช่ไหมพี่น้อง แล้วรักษาอำนาจให้ตัวเองมากเท่าไหร่ก็แสดงความเห็นแก่ตัวมากเท่านั้น ยิ่งอยู่นานประเทศยิ่งพังพี่น้อง วันนี้ต้องขอมาทบทวนความจำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมา มันมีความพยายาม จากกลุ่มคนบางกลุ่มโดยเฉพาะซีกฝั่งที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่นี่ พยายามบอกเหลือเกินครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ที่มันซบเซาเศรษฐกิจที่มันมีภาวะซบเซาไปเนี่ย มันเป็นผลมาจากการชุมนุมเป็นผลมาจากมวลมหาประชาชนออกมาเรียกร้องการปฏิรูป วันนี้เอาชัดๆอีกครั้งพี่น้อง สิ่งที่ต้องมาทวนความจำกันสิ่งที่ต้องมาย้ำกันชัดๆก็คือว่าเศรษฐกิจไทยที่มันมีอัตราการเจริญเติบโตที่มันไม่ดีนักวันนี้ และเศรษฐกิจไทยที่หลายๆคนกำลังเป็นห่วง มันไม่ใช่เพราะการชุมนุม แต่มันเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายที่ทั้งผิดพลาด ทั้งส่อไปถึงการทุจริตของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรภายใต้สโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำประเทศไทยพังพี่น้อง ก็ไอ้ทักษิณคิดเพื่อไทยทำประเทศไทยพังที่มันผ่านมาสองปีกว่านี้มันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้ว วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศ พูดถึงเรื่องการปฏิรูปการเมือง แล้วก็แน่นอนว่าการปฏิรูปครั้งนี้เศรษฐกิจก็คงหนีไม่พ้น เพราะปัญหาเศรษฐกิจนั้นมันสำคัญ เรื่องราวทางเศรษฐกิจที่ต้องมาเน้นกันมันสำคัญเพราะอะไรครับพี่น้อง ก็เพราะเรื่องเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องกับปากท้องของเรามันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราพี่น้อง สองปีกว่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสี่ ตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายก ต้องมาไล่เรียงกันดูสักครั้งครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหารประเทศมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าสรุปภาพรวมคร่าวๆผมสรุปให้ท่านสองอย่างวันนี้ คือไม่ทำพังก็ทำผิดหรือสอบว่าทุจริตแค่นั้นเองที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำพี่น้อง ก็มันทำอยู่สองอย่าง คือทำผิดกับสอว่าทุจริตประเทศมันถึงได้จะพังอยู่ทุกวันนี้เราถึงต้องออกมาเหนื่อยออกมาต่อสู้กันแบบนี้ใช่ไหมพี่น้อง และที่ไอ้ว่า ทำผิดพลาดบ่อยครั้งสอว่าทุจริตบ่อยครั้งมันมีอะไรบ้าง ผมอยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์อย่างนี้เลยนะครับ คนที่จะก้าวมาเป็นผู้นำประเทศได้ในระดับโลกเนี่ย เขาพิสูจน์กันมาหลายคนแล้วครับว่าอย่างน้อยต้องมีความรู้เรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐศาสตร์ ลองเอ่ยชื่อนะครับผู้นำระดับโลกหลายต่อหลายคน ต้องรู้เรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเดวิดคาเมรอนของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกโทนี่แบลร์ของอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นโอบามาของสหรัฐอเมริกา หรืออีกหลายๆท่านที่เป็นผู้นำระดับโลกต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องเศรษฐกิจ เพราะมันเกี่ยวข้องกับปากท้องประชาชน สหรัฐอเมริกาที่ประสบความวุ่นวายทางเศรษฐกิจความผันผวนมาทางเศรษฐกิจ สี่ห้า ปีหลังๆมานี่โอบามาก็ต้องมานั่ง มานั่งทบทวนดูซิว่าจะทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจนั้นมันก็สำคัญไม่แพ้เรื่องความมั่นคงไม่แพ้เรื่องการเมือง แต่มันก็เป็นข้อสรุปเหมือนกันนะครับสองปีกว่าๆที่ผ่านมา ที่เราเห็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารประเทศมา นโยบายต่างๆที่หาเสียงกันมาตั้งแต่ปีห้าสี่ ทำประเทศไทยพังจริงๆ ผมจะขอบอกคุณยิ่งลักษณ์นิดนึงในฐานะที่ก็สอนวิชาเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับในเชิงทฤษฎีเนี่ย การบริหารเศรษฐกิจของประเทศนั้นนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฟังดีๆ เพราะว่าทั่วโลกเขาทำตามแนว ทำตามหลักการนี้กันหมด คือมันมีเป้าหมายสามประการครับ ในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรืองให้มีการพัฒนาไปได้ คือหนึ่งท่านต้องบริหารให้เกิดการเจริญเติบโตที่มีประสิทธิภาพ สองท่านต้องบริหารให้เกิดความเสมอภาค และสามท่านต้องบริหารให้เกิดความมีเสถียรภาพ สองปีกว่าๆที่ผ่านมานี้ด้วยนโยบายประชานิยมที่เอามาหลอกคนไทย สามเป้าหมายหลักนี้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย เอากันเรื่องแรกก่อนเลยครับ บริหารเศรษฐกิจประเทศต้องโตอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทย ทักษิณคิดเพื่อไทยทำประเทศไทยพัง มีอะไรบ้าง ที่เราเห็นเป็นสิ่งที่หลายๆคนพูดกันมากที่สุดวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว ตั้งแต่มีโครงการนี้หลายๆคนออกมาเตือนแล้ว ปีสองห้าห้าห้าธนาคารโลกก็ออกมาเตือน ว่าให้ระมัดระวังนะเรื่องของการใช้นโยบายประชานิยมเช่นการรับจำนำข้าว เพราะมันต้องใช้งบประมาณมหาศาลมาจากภาษีประชาชน และเป็นโครงการที่ส่อว่าจะมีการทุจริตได้ง่ายความโปร่งใสความน่าเชื่อถือก็ไม่มี ถึงวันนี้ตัวเลขรับจำนำข้าวยังไม่กล้าเปิดเผยกันชัดเจนเลยพี่น้อง ที่สำคัญไปกว่านั้นเราเห็นแล้วว่าโครงการนี้โครงการเดียวนอกจากจะเสียหายไปกว่าสี่แสนล้านบาทแล้วยังทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวนาอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแค่โครงการรับจำนำข้าวโครงการเดียวก็ทำเศรษฐกิจประเทศพังไปหลายส่วนแล้ว เศรษฐกิจมันจะโตได้ยังไงล่ะครับในเมื่อชาวนาเอาข้าวมาขายแล้วยังไม่ได้รับเงิน อย่าลืมนะครับเศรษฐกิจจะโตได้เนี่ยมันต้องอาศัยเครื่องยนต์หลายเครื่องช่วยกัน ทั้งการบริโภคภาคครัวเรือนทั้งเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนทั้งเรื่องของการใช้จ่ายจากภาครัฐ ก็ในเมื่อชาวนาเอาข้าวมาขาย แต่ไม่ได้เงินจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับไปจับจ่ายใช้สอย เงินที่จะมาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจจากการจับจ่ายใช้สอยจากเกษตรกรก็อาจจะหายไป และแน่นอนเมื่อเกษตรกรไม่ได้รับเงิน ปัญหาที่ตามมาก็คือความเหลื่อมล้ำที่มันจะเกิดมากขึ้น ก็ท่านบอกไม่ใช่เหรอว่าท่านอยากช่วยเหลือสงสารเขาเถอะค่ะ อยากจะช่วยชาวนาเหลือเกิน แต่วันนี้เท่ากับเป็นการซ้ำเติมชาวนา คนที่อยู่ใน กลุ่มที่รายได้น้อยอยู่แล้วท่านยิ่งทำให้เขาลำบากมากขึ้น และไอ้ที่บอกว่าอยากจะแก้ความเหลื่อมล้ำอยากจะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ท่านไม่สามารถทำได้เลยท่านยังทำให้มันแย่ลงด้วยซ้ำใช่ไหมพี่น้อง แค่นั้นยังไม่พอ นี่แค่โครงการเดียวคงไม่ต้องอธิบายลงลึกกันมากเพราะมาวันนี้คนไทยรู้ทันกันหมดแล้ว แต่ต้องมาเตือนความจำกันอีกครั้งว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันสุ่มเสี่ยงต่อปัญหาเรื่องของการถดถอยเรื่องของการชะลอตัวมากมายเหลือเกิน นอกจากโครงการรับจำนำข้าวที่มันล้มเหลวสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจมหาศาลแล้วเนี่ย อีกตัวตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาพูดคุยกันวันนี้ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของหนี้สินภาคครัวเรือน แน่นอนแล้วครับ พี่น้องคนไหนถ้าใครเป็นหนี้อยู่ท่านคงรู้สึกไม่มีความสุขกายสบายใจแน่นอน การเป็นหนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับเราไปติดกับดัก ท่านนึกสภาพสิครับถ้าท่านต้องไปติดกับดักอะไรสักอย่างหรือติดกับอะไรสักอย่างกว่าจะออกมาจากการเป็นหนี้ได้เนี่ยมันไม่ง่าย แต่รัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำประเทศไทยพังเนี่ยพยายามกระตุ้น ให้ประชาชนมีการกู้หนี้ยืมสินผ่านนโยบายประชานิยมมากมายหลากหลาย อย่าลืมนะครับโครงการรถคันแรกเนี่ย ที่มีการโฆษณากันเหลือเกินก่อนจะมีการเลือกตั้งปีห้าสี่ มันดูสีสันสดใส ดูภาพมันสวยเหลือเกินโครงการรถคันแรกจะได้มีรถขับรถใช้กันแล้ว แต่อย่าลืมนะครับโครงการนี้ก็พ่นพิษไม่แพ้เรื่องของจำนำข้าว ท่านออกนโยบายรถคันแรกมาหลายๆคนก็เตือนนักวิชาการก็เตือน ว่าไอ้นโยบายประชานิยมแบบนี้มันจะก่อหนี้ให้กับประชาชน หลายๆคนอยากจะได้สิทธิ์ในการซื้อรถคันแรก เพราะได้รับการคืนภาษี แต่ภาษีที่ได้คืนมาเนี่ยนะครับท่านต้องไปเป็นหนี้เพราะหลายๆคนก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะสามารถซื้อด้วยเงินสดได้ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวเลขหนี้สินภาคครัวเรือน ปีห้าสี่ มาถึงปีห้าหก มันเพิ่มจากหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง นี่ไงครับผลของนโยบายประชานิยม และโครงการเหล่านี้ทุกคนเขาเตือนกันมาแล้ว ทั้งหน่วยงานระหว่างประเทศอย่าง World Bank อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดี นักวิชาการในประเทศก็ดี ก็เตือนกันทั้งนั้น บอกว่าถ้าประเทศนั้นมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่หนี้สินภาคครัวเรือนก็สูง ปัญหาจากนโยบายต่างๆใช้งบประมาณภาครัฐก็เยอะ มันก็สุ่มเสี่ยงที่ในระยะยาวเศรษฐกิจประเทศไทยอาจจะชะลอตัวได้เตือนมาแล้วแต่เขาไม่เคยฟังใช่ไหมพี่น้อง เราจะเห็นคนเตือนมากมายว่าคุณยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทย อย่านำเงินภาษีของพวกเราไปละเลงกับโครงการที่ไร้ประสิทธิภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าวไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกนี่ยังไม่นับแท็บเล็ต พี ซี เครื่องแรกอีกหลายพันล้าน หลายๆคนแนะครับพี่น้อง เขาบอกว่าแทนที่จะเอาเงินไปละเลงกับโครงการประชานิยมแบบนี้ซึ่งในระยะยาวมันจะส่งผลให้เศรษฐกิจประเทศมีปัญหา ทำไมไม่หันมาพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ท่านจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินมากมายขนาดนี้ เพราะพอท่านอยากจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานท่านก็ใช้วิธีกู้แบบผิดๆและสุดท้ายก็กู้ไม่ได้ และยังไม่ต้องมาเรียกร้องให้คนอื่นรับผิดชอบนะครับประเทศไทยวันนี้ถ้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องรับผิดชอบเพราะคุณใช้วิธีกู้แบบผิดๆใช่ไหมพี่น้อง ถ้าทำกันแบบถูกต้องโปร่งใส เราก็สามารถดำเนินการไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามาโยนผิด ให้กับคนอื่น ผมพูดหลายครั้ง ว่ารัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถนัดเรื่องของการแก้ตัว วันนี้ก็แก้ตัวแล้วก็พยายามกล่าวโทษผู้อื่นว่าเศรษฐกิจประเทศมันมีปัญหา ก็เพราะมีคนมาชุมนุมแต่ไม่เคยดูแล้วครับว่าที่ผ่านมา เพื่อไทยบริหารประเทศมาสองปีกว่าเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจประเทศไทยมากแค่ไหน และไม่ต้องอ้างนะครับว่าเพราะมีคนมาชุมนุม เศรษฐกิจถึงเสียหายเรามาชุมนุมกันแบบสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุธใช่ไหมพี่น้อง แล้วประเทศที่เขาเจริญแล้วที่เขาพัฒนาแล้วเป็นแม่แบบประชาธิปไตยอย่างอังกฤษก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดีหรือประเทศในยุโรปก็ดีเนี่ย การออกมาชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่มาทำให้มันไม่ปกติก็คือรัฐบาลมาออกทำไมพรกฉุกเฉินนั่นแหละตัวทำให้เศรษฐกิจประเทศพังพี่น้อง ไม่ใช่เพราะประชาชนออกมาชุมนุม เรามาชุมนุมกันโดยสงบเพราะเราเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้คุณบริหารประเทศไปอีกประเทศชาติเสียหายยับเยินแน่ ประเทศชาติพังทลายแน่ เราถึงออกมาเรียกร้องตามระบอบประชาธิปไตย แต่พอคุณประกาศพรกฉุกเฉินปุ๊บ ต่างชาติก็ต้องตกใจ นักท่องเที่ยวนักเดินทางก็อาจจะไม่กล้ามาประเทศไทย บริษัทประกันบางที่หรือส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำประกันให้เพราะประเทศเรามีพรกฉุกเฉินเพราะฉะนั้นท่านอย่าโทษผู้ชุมนุม สถานการณ์ของประเทศไทยที่มันพัฒนาจนกระทั่งมีพรกฉุกเฉินนั้นเป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นคนทำทั้งสิ้นใช่ไหมพี่น้อง เรามาชุมนุมกันอย่างสงบสันติแบบนี้ตั้งแต่ราชดำเนินแล้วก็เจ็ดเวทีจนมาถึงสวนลุมพินี ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากผู้ชุมนุม แต่ทำไมท่านเป็นรัฐบาลอยู่ท่านถึงปล่อยให้มีการมาขว้างระเบิดยิงระเบิดทำร้ายประชาชนคนไทยได้ท่านยังมีหน้าเป็นรัฐบาลได้อีกเหรอผมถามอย่างนี้เลย พี่น้องครับ ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยสองปีกว่าๆที่ผ่านมา ถูกนโยบายประชานิยม นำให้มันเข้าสู่ความเสี่ยงอย่างมากมายมหาศาล นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงความเสี่ยงที่มาจากต่างประเทศ เพราะแน่นอนว่าอีกประการหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องบริหารเศรษฐกิจให้ดีคือต้องบริหารให้มีเสถียรภาพ วันนี้ถามคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่เข้าใจ ว่าเศรษฐกิจโลกมันเกิดภาวะอะไรขึ้นบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง แต่อย่างที่บอกครับคนเป็นผู้นำประเทศไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจไม่ได้